สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะก็ไปเกาะติดนะครับกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพปราสาทสายฟ้านะฮะบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเจ้าของแชมป์ฟุตบอลไทยลีก 10 สมัยนะฮะล่าสุดนะครับก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงนะครับทำความร่วมมือกับสโมสร FC เอาบวกนะฮะยอดทีมจากบุนเดสลีกาประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งก็ทางเอาบวกเนี่ยก็ก่อตั้งสโมสรมามากกว่า 118 ปีด้วยกันนะฮะโดยสัญญาความร่วมมือนะครับก็อยู่ที่ 3 ปีนะครับก็จะร่วมกันพัฒนาระบบฟุตบอลเยาวชนไปตลอดจนช่วยกันเดินหน้าพัฒนาบุคลากรด้านฟุตบอลเพื่อให้ก้าวทันโลกฟุตบอลสมัยใหม่นะครับสืบเนื่องจากโครงการ Bundesliga Dream นะฮะเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งก็ได้มีการค้นหานักฟุตบอลระดับเยาวชนนะครับที่มีฝีเท้าดีจากทั่วทุกมุมโลกนะครับรวมไปถึงนักเตะเยาวชนของประเทศไทยก็ได้ไปเป็นตัวแทนนะฮะเพื่อเปิดประสบการณ์ฟุตบอลและฝึกทักษะลูกหนังกับทีมในบุนเดสลีกาประเทศเยอรมนีนะครับก็เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ด้วยกันนะฮะโดยหนึ่งในนั้นก็คือเคนพานุวิทย์เจยาคมนะครับซึ่งก็เป็นนักเตะของสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ก็ได้ถูกคัดเลือกโดยสโมสร FC เอาส์บวกนะครับเพื่อให้ไปฝึกทักษะฟุตบอลและเรียนรู้ข้อมูลเบื้องหลังของการก้าวไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตนะครับนอกจากนี้นะฮะทางเจ้าเคนนะครับรวมถึงได้เรียนรู้ประสบการณ์พิเศษด้านอื่นๆด้านฟุตบอลอีกมากมายนะครับจากประสบการณ์ครั้งนี้ของโครงการบุนเดสลีกาดรีมนะครับทำให้สโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเล็งเห็นคุณภาพและการพัฒนาบริหารจัดการระบบอะคาเดมี่รวมถึงการพัฒนาบุคลากรผู้ฝึกสอนอย่างมืออาชีพก็ได้มีการต่อยอดนะครับจับมือร่วมกับสโมสร FC เอาบวกนะฮะเป็นระยะเวลา 3 ปีด้วยกันนะครับเพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาเยาวชนให้ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลอาชีพในอนาคตโดยปีแอร์แลมเมอร์เมเยอร์นะครับตัวแทนกรรมการบริหารของสโมสร FC อัลส์บวกนะฮะก็ได้กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ก็บอกว่านะครับพวกเราตั้งตารอคอยนะครับการเปิดตัวการเซ็นสัญญาจับมือทำความร่วมกันกับสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะฮะมาอย่างใจจดใจจ่อนะครับการจับมือครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเราทั้งสองสโมสรนะครับหลังจากจบโครงการบุนเดสลีกาดรีมซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับโดยการพูดคุยครั้งนี้นะครับก็ได้มีการพูดถึงความร่วมมือของสโมสร FC เอาส์บวกที่ก็ได้เล็งเห็นนะครับศักยภาพของสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดและเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญนะครับที่จะทำให้สโมสรไทยอย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดและเชื่อว่านะครับจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่จะทำให้สโมสรไทยอย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะกลายเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีแฟนบอลรู้จักเพิ่มมากขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งก็จะนำบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับไปสู่การเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศไทยไปอย่างยาวนานด้วยนะครับเชื่อว่าการจับมือการเป็นพันธมิตรลูกหนังกันในครั้งนี้ทั้งสองสโมสรจะได้ประโยชน์ร่วมกันโดยจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้รวมถึงทรัพยากรความเชี่ยวชาญและเครือข่ายระหว่างประเทศใหม่ๆและจะสนับสนุนการเติบโตของกันและกันนะครับการหารือกับตัวแทนของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่ผ่านมาเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเพราะเราต่างเป็นสโมสรที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมรวมถึงมีการพัฒนาเยาวชนที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับสโมสร FC เอาบวกนะฮะสำหรับการแลกเปลี่ยนความรู้นอกเหนือจากการพัฒนาเยาวชนทางสโมสร FC เอาบวกนะครับก็ยังจะช่วยพัฒนาผู้ฝึกสอนโดยจะทำการส่งผู้ฝึกสอนนะครับจากศูนย์ฝึกเยาวชนของเอาส์บวกนะฮะมาที่จังหวัดบุรีรัมย์และประเทศไทยเพื่อแบ่งปันความรู้ความเชี่ยวชาญกับผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ในรูปแบบของการฝึกอบรมต่างๆเพื่อช่วยนะครับสนับสนุนการพัฒนานักเตะเยาวชนที่บุรีรัมย์อะคาเดมี่หลังจากนั้นนะฮะนักเตะเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับก็จะได้รับโอกาสในการไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกเยาวชนของ FC เอาส์บวกเพื่อเก็บประสบการณ์อันล้ำค่าในต่างประเทศนอกเหนือจากการเข้าร่วมการฝึกซ้อมนะครับทั้งนี้นะครับสโมสรเอาส์บวกนะฮะก็จะนำผู้ฝึกสอนของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอะคาเดมี่เดินทางไปเรียนรู้และดูงานแบบเชิงลึกเกี่ยวกับกระบวนการฝึกซ้อมและกิจกรรมการพัฒนาเยาวชนของสโมสรนอกจากนี้เรายังมีแผนร่วมกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับที่จะช่วยกันพัฒนาโปรแกรมการฝึกฟุตบอลอย่างมีมาตรฐานให้กับบุรีรัมย์ Soccer School ซึ่งก็จะทำการสอนร่วมกันจากผู้ฝึกสอนที่มีประสบการณ์จากทั้งสองสโมสรนะครับด้านชนชนกชิดชอบนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้อำนวยการสายงานฟุตบอลสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเปิดเผยถึงการจับมือร่วมกันในครั้งนี้ว่าสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดของเรามีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่สโมสรในลีกอาชีพระดับท็อปของโลกอย่างบุนเดสลีกาเยอรมนีอย่างสโมสร FC เอาส์บวกนะฮะได้เล็งเห็นศักยภาพและความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาสโมสรทั้งในทีมชุดใหญ่และทีมระดับเยาวชนนะครับจึงเลือกที่จะจับมือกันเป็นพันธมิตรในครั้งนี้เราหวังและยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าการเซ็นสัญญาร่วมกันใน3ปีจากนี้จะช่วยให้เราพัฒนานักเตะเยาวชนให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนักเตะอาชีพได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชของเราจะได้เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่เพื่อนำมาพัฒนาระบบการฝึกซ้อมนักเตะในบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ของเราเพื่อเป็นการต่อยอดไปสู่ฟุตบอลที่มีระดับสูงขึ้นจากที่เป็นอยู่เราหวังว่าในอนาคตเร็วๆนี้เราจะพัฒนานักเตะระดับเยาวชนได้ดีขึ้นและสามารถส่งนักเตะไปเก็บเกี่ยวทักษะฟุตบอลเป็นการแลกเปลี่ยนความสามารถกับนักเตะเยาวชนของสโมสร FC เอาส์บวกได้เพื่อให้การฝึกซ้อมของเราก้าวไปสู่ระดับสากลส่วนในระยะยาวนะครับเราคาดหวังว่าความร่วมมือนี้จะทำให้นักเตะไทยมีเป้าหมายที่ชัดเจนและได้รับโอกาสไปฝึกฝีเท้าในยุโรปและนำกลับมาพัฒนาสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดให้เป็นศูนย์กลางการผลิตนักฟุตบอลระดับคุณภาพของอาเซียนเพื่อป้อนสู่ทีมชาติไทยและเวทีสากลต่อไปนะครับนอกจากเรื่องของนักฟุตบอลระดับอะคาเดมี่แล้วเราจะยังทำการแลกเปลี่ยนความรู้กันของผู้ฝึกสอนระดับเยาวชนของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกับ FC เอาบวกด้วยนะครับเพื่อเป็นการยกระดับการฝึกซ้อมให้ก้าวทันสากลมากขึ้นและได้มีการเรียนรู้โลกฟุตบอลสมัยใหม่ที่ก้าวไปข้างหน้าแบบไม่มีหยุดสุดท้ายเราก็คาดหวังว่าการจับมือร่วมกันในครั้งนี้ เราจะเป็นอีกหนึ่งประกายความฝันให้เด็กๆในการหันเข้ามาสนใจการเล่นฟุตบอลมากขึ้นเราจะร่วมมือกันจัดการเรียนการสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆที่สนใจในกีฬาฟุตบอลเพื่อให้ได้เข้ามาเรียนทักษะฟุตบอลพื้นฐานที่ถูกต้องในรูปแบบการเรียนการสอนที่สองสโมสรช่วยกันพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้เด็กที่ได้เข้ามาเรียนในบุรีรัมย์ Soccer School ได้จุดประกายความฝันการต่อยอดนะครับไปเล่นฟุตบอลในระดับที่สูงขึ้นในอนาคตซึ่งเรายังเปิดโอกาสให้น้องๆนะฮะเยาวชนทั่วไปที่อยากเรียนรู้ทักษะฟุตบอลตามมาตรฐานทีมระดับบุนเดสลีกาได้มาสมัครเรียนฟุตบอลแบบจริงจังในคลาส Exclusive Football Camp ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็สามารถติดตามรายละเอียดนะครับ www.buriramunited.com Facebook Fanpage บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Facebook Fanpage บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Academy Facebook Fanpage บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Soccer School นะครับก็แน่นอนว่าความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นการสร้างสะพานเชื่อมวัฒนธรรมฟุตบอลระหว่างฟุตบอลไทยกับฟุตบอลเยอรมนีซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสองสโมสรนะครับจะขยายฐานแฟนคลับได้เพิ่มมากขึ้นจากความร่วมมือครั้งนี้อย่างแน่นอนนะฮะขณะที่คุณนิตยาเกิดจันทึกนะครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยก็บอกว่านะครับความร่วมมือในการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกับสโมสร FC อัลส์บวกนะฮะเป็นเหมือนดั่งส่วนขยายผลของโครงการ Bundesliga Dream Project นะครับที่มีแนวคิดในการสร้างสรรค์ต่อยอดให้เยาวชนจากทุกภูมิภาคจากหลายสโมสรอะคาเดมี่ที่มีแนวคิดในการสร้างสรรค์ต่อยอดให้เยาวชนจากทุกภูมิภาคจากหลายๆสโมสรอะคาเดมี่รวมถึงการคัดเลือกเยาวชนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับบุนเดสลีกาให้มีโอกาสได้ไปพัฒนาทักษะเพิ่มพูนประสบการณ์ในการประลองระหว่างการไปเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกับสโมสรชั้นนำในเยอรมนีกับบุนเดสลีกานะครับดังนั้นความร่วมมือระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกับสโมสร FC อัลส์บวกนะฮะจึงเป็นส่วนหนึ่งของผลผลิตนั้นนะครับแต่อีกส่วนที่สำคัญเกิดจากความมุ่งมั่นในการพัฒนาฟุตบอลของสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่ทำให้สโมสร FC อัลส์บวกนะฮะเล็งเห็นและเดินทางมาจนถึงการลงนามความร่วมมือกันในวันนี้โครงการนี้นะครับดำเนินการเป็นปีที่ 3 หวังว่าจะสามารถดำเนินการต่อๆไปโดยการขยายโอกาสเพิ่มจำนวนเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการตลอดจนการขยายผลในเรื่องนักกีฬาเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกจากสโมสรของเยอรมนีได้มีโอกาสเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มประสบการณ์และเรียนรู้นะครับที่จะพัฒนาตัวเองโดยการไปฝึกซ้อมร่วมกับสโมสรของเยอรมันตลอดจนการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนเทรนเนอร์หรือเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวนะฮะข่าวดีๆนะครับของวงการฟุตบอลไทยนะฮะระหว่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่ก็จับมือกับทาง FC อัลส์บวกนะครับยอดทีมจากบุนเดสลีกานะครับเป็นพันธมิตรลูกหนังกันเพื่อพัฒนาระบบเยาวชนและศักยภาพบุคลากรฟุตบอลไทยแบบครบวงจรนะครับสำหรับวันนี้นะฮะฟุตบอลไทยซายอดี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยซายอดี้สวัสดีครับ